ป่วยไปหาหมอนะคะ วันนี้ก็ ปิดหูปิดตา วันนี้เปิดตาได้แล้วนะคะ ก็ใส่แว่นตาดำ โอ้สงสารมาก
หนึ่งพัน บาท ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ถูกหวย บัตรที่นี่ อ่า <laughs> ขอบคุณพี่ภูนะคะขอบคุณพี่ภูสำหรับดาวห้าร้อยดวงนะคะเอาไหมพี่น้องเอาไหมมัน วันนี้เวียงก็คงมาแบบแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าแบบแบตโทรศัพท์กะ ค่อนข้างสิเบิดนะคะแต่ว่าเวียงก็ตั้งใจมาแบบว่าทักทายพี่น้องคราวเดียวนะคะสวัสดีแม่นิดนะคะสวัสดีแม่นิดทาง ชะอำด้วยนะคะสวัสดีแม่เด้อนะคะแล้วก็สวัสดีคุณสุนันท์นะคะ ทักทายพี่น้องนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าอ่านคอมเมนต์ต้องขอโทษหลายๆนะคะ อีหลาคือบอล่ำให้แม่ฟังแน่ เดี๋ยวล่ำสู่แม่ฟังนะคะ ขออนุญาตเอาลาพาจากพี่น้องไปนะคะสำหรับหมอลำลำ บัดที่นี่ล่ำสู่แม่ฟังแล้วก็ แป๊บเดียวนะคะ คนกระโทรเขามานะคะจองคิวไว้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคิวงานเดือนนี้ก็เลื่อนไปหลายเติบค่ะ <laughs> เลื่อนตลอดเลยนะคะก็มาช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็คิวงานก็เริ่มเลื่อนไปค่ะพี่น้องเขาก็กลับไปขายตำบักหุ่งกับแม่อยู่เฮียนพุ่นละ นะคะ แต่ว่าเดือนนี้ก็มีเขามาแล้ว สองสาม งานนะคะก็มีไลฟ์สดได้ด้วยนะคะพี่โบดำลำซิ่งวันที่ยี่สิบนี้นะคะที่จะถึงนี้เฝ้าไปซื้อได้นะคะทางแฟนเพจพี่โบดำลำซิ่งนะคะแล้วก็ นะคะวันที่ ตอนนี้กำลังติดต่ออยู่นะคะวันที่สิบเก้านี้ถ้าเกิดว่ามีงานเดี๋ยวเวียงกับสีแจ้งพี่น้องก่อนนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบหกมีงานอยู่ขอนแก่นค่ะแล้วก็วันที่สามสิบค่ะสามสิบนะคะ อยู่อยู่ใส่หลายลืมอยู่ร้อยเอ็ดนะคะเป็นไลฟ์สด แตงโมแซบเวอร์นะคะฝากเขาไปซื้อบัตรในเพจแตงโมแซบเวอร์ด้วยนะคะเวียงก็จะไปแบบว่ากับคุณเต๋าผู้ศิลป์นะคะกับเวียงด้วยนะคะก็ฝากเข้าไปติดตามนะคะเป็นกำลังใจค่ะ นะคะสำหรับช่วงนี้ก็สิล่ำซูอีแม่ฟังก่อนนะคะ ขอบคุณน้องหนูอีทนะคะขอบคุณความหักความแพงจากพี่น้องนะคะที่เมตตานะคะสำหรับเวียงค่ะ ก็ช่วงนี้จะลำให้แม่ท้องจันทร์เพิ่นขอก่อนล่ำมานะคะ มอบให้แม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้เพียงนะคะ ขอให้มีกำลังใจแล้วก็มีแห้งในการสู่การสู่งานเด้ออีแม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพี่เอกนะคะ <laughs> คือเป็นเสาๆวะทีมันไม่ได้มันเสาเด้อพี่เอกล่ำเนาะ แม่เพิ่นขอมานะคะแม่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 ขอมาบอกว่าอยากฟังล่ำแน่ว่าซั่นนะคะเสียงก็บ่ค่อยมีปานใดบัดที่นี่ล่ำกับเสียงแหบ ขอโทษพี่น้องหลายๆแตงโมแซ่บเบอร์หลานแม่เด้อว่าหลานแม่บ่ค่ะคุณแตงโมเนี่ยเพิ่นเป็นเพิ่นติดตามกันคุยกันอยู่แต่ไหนนะคะคุณแตงโมแซ่บเบอร์เนี่ยก็ตั้งแต่แบบว่าน้องยัง น้องนานแล้วนะคะติดต่อ เว้าถามข่าวเข้ากันอยู่ตลอดนะคะคุณแตงโมเนี่ยก็ได้นะคะก็น้องก็ชื่นชอบในผลงานของเวียงนะคะเพลงที่น้องชอบที่สุดก็คือเพลงวอนปู่ลำโขงนะคะก็ติดต่อกันสอบถามกันอยู่ตลอดนะคะเป็น เอฟ ซี เพิ่นคือกันนะคะแล้วก็ติดตามนะคะน้องเป็นคนเก่งมากๆเลยเวียงชื่นชมน้องน้องแตงโมนะคะน้องแตงโมแซบเวอร์เด้อแตงโมแซบเวอร์เด้อพี่น้องนะคะคุณแตงโมแซบเวอร์ที่ มีร้านอาหารเป็น ร้านตำบักหุ่งไหมคะอยู่ขอนแก่นนะคะก็น้องเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนเก่งสู่ชีวิตมากๆเวียงเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมน้องมากๆมาตลอดนะคะน้องเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็สู้ชีวิตตัวเองทำงานมีเงินตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองก็เป็นไอดอลสำหรับใครหลายๆคนนะคะฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ววันที่สามสิบที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ก่อนที่สิฮอดวันที่สามสิบนี้ค่ะก็เป็นไลฟ์สดของพี่โบดำลำซิ่งค่ะเรื่องนฤมลไปรับเชิญกับน้องบูจักรพันธ์ค่ะไปล่ำพี่น้องถาเบิงค่ะล่ำในรูปแบบไหนก็ไปรับชมดูนะคะทางช่องพี่โบดำลำซิ่งค่ะฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ฝากสนับสนุนน้ำนะคะ บ่ให้ขายเด้แม่ขอเก็บไว้นี่ล่ะแบบไหนเนาะแม่จะได้เนาะค่ะ <laughs> นะคะขอบคุณมากๆนะคะปานนางเอกบอลำมูเลยอุ้ยอีหลีบ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ค่ะ ดีใจได้เนี่ยค่ะแบบว่าได้เป็นหมอลำน้ำเพลินนะคะความฝันของเวียงคือแบบว่าอยากเป็นหมอลำนะคะสมัยเด็กๆอยากเป็นหมอลำไปนั่งเบิ้งหมอลำแต่หน่อยๆนะคะก็แบบว่าอยากอยากเป็นหมอลำคือเพิ่นแต่ว่า มันบ่รู้ว่าจะแบบไปเป็นจังไดเพราะว่าตอนนั้นเรียนหนังสือเนาะค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ เอ่อ กลับไปเป็นหางเคียงจังซี่ไหมคะไปเป็นหางเคียงน้ำแน่แล้วก็ ไปร้องเพลงน้ำแน่แต่ว่าบ่มีโอกาสได้แบบว่าเป็นนางเอกหมอลำก็มีช่วงหนึ่งตอนที่เข้าเรียนนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดก็ได้ได้ลำนะคะลำเป็นหอดนางเอกเป็นหอดตัวโกงเป็นเวอร์สุยางซูเนลค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นก็ฝึกอ่าก็มีมีหลายมีหลายวิชานะคะก็เป็นชมรมชมรมหนึ่งแต่ว่าที่จริงแล้วเวียงเรียนจบเอกคีตศิลป์ไทยนะคะคีตศิลป์ไทยศึกษาดนตรีและคีตศิลป์ไทยนะคะดุริยางค์ศึกษาค่ะพี่น้องนะคะเวียงจบดนตรีและคีตศิลป์ไทยศึกษานะคะก็เพิ่งจบได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งจะได้ มีรายชื่อนะคะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้องนะคะถ้าเกิดว่า ว่ารู้ว่าเพิ่นแสเขาบอถ้าเกิดว่าแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ทุกๆท่านอยากไปก็คง ต้องต้องมี มีอย่างล่ะการประวัติการฉีดวัคซีนแล้วก็อัน อันตรวจ เอ ที เค อย่างเรียบร้อยนะคะเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นให้เขาบ่นะคะต้องต้องรอก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะก็จบหลายปีแล้วเด้ค่ะแต่ว่าแห่งมันเลื่อนมาตลอดเลยนะคะก็เนื่องจากว่าโน่นนี่นั่นพี่น้องนะคะกะ นี่แหละค่ะก็เพิ่งได้จบแต่ว่าก็จบแล้วเรียบร้อยจบแล้วอย่างสมบูรณ์แบบนะคะเหลือแค่เข้ารับพระพระราชทานปริญญาบัตรจนมาเฒ่าแล้วพี่น้อง <laughs> ไปว่านะมู่เขาว่าเป็นเฒ่าเบิดระบุนะคะ ก็เวียงเวียงที่จริงแล้วเวียงจบเวียงจบช้านิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยด้วยความที่ว่ามันติดภารกิจ ช่วงนั้นก็ หลายๆอย่างหลายๆแนวค่ะพี่น้องนะคะในช่วงชีวิตของแต่ละคน ก็บ่คือกันนะคะสุดยอดเลยลูกนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะคะเผื่อแบบ มีใครนะคะอยากอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเนาะนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆโชคดีปังๆเด้อลูกเวียงขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณนะคะแม่ไทยนันท์นะคะขอบพระคุณมากๆเด้อนะคะอีแม่ สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ